ฉันจะฆ่าแกไอ้เกณฑ์ไอ้เวนเอ้ย
ฮะ นี่กูผิดอะไรเนี่ยว้าย
แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้เล่นเป็นเซนอิสึยา
กูก็ไม่รู้เหมือนกันตามกูมาทำไม
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด หุบปากของแกเดี๋ยวนี้นะไอ้กรีน
เย้ย เย้ย
มึงเสร็จกูละ กูบอกเลยนะเรื่องนี้กูเป็นใหญ่เว้ย มึงมองอะไรไอ้โทนี่มึงเป็นพระเอกอีกแล้วนะมึงอ่ะ
What the fuck กูผิดอะไรเนี่ย ฮะเฮ้ยนี่รถไฟมันกำลังจะออกแล้วเพื่อน
ฮะว่าไงนะเฮ้ยเจ้าแห่งแผ่นดินรอข้าด้วย
เพื่อนโดนกูอีก เออมึงเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ฆ่ากูให้ตายเลยล่ะ
強くなれる理由をした僕を連れて進
เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์เลื่อนลงเลื่อนลงลงเข้าไปนั่นแหละเออนั่นแหละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่คือการปล้นโอ้ชิตนี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
สุดยอดมันแซ่บขนาดเลย สุดยอดจริงๆ อ่าคุณเลนโงคุ ฮะอ้าวว่าไงไอ้หัวขวดเชิญนั่งก่อนสิ
เออโดนกูอีกแล้ว
งั้นผมขออนุญาตยายง่ามดาบไปนะข้างๆนะครับเชิญเลย
กูคือ The Flash
อ๋อ อืม ไวจริงๆแล้วว่าแต่หนุ่มน้อยหัวขวดพวกนายมาทำอะไรที่นี่กันล่ะ งั้นหรอกเหรอ รถไฟขบวนนี้มีอสูรจริงๆด้วยสินะ ใช่ครับผมในตอนนี้ผมยังได้กลิ่นที่แรงมาก ให้ตายเถอะกลิ่นนี้มัน รุนแรงขึ้นเรื่อยๆอสูรตัวนี้มัน มันไม่ธรรมดาจริงๆกลิ่นตดของฉันเองแหละโทนี่ถ้าไปอีกนิดนึงเนี่ยน่าจะมีขี้ออกมาอยู่ด้วยนะ
เย้ย ว่าแต่นะไอ้กล่องที่นายแบกมาอยู่ด้วยเนี่ยมันหายไปไหนแล้วล่ะ
เอ่อเนซึโกะ อ๋อช่างมันเถอะก็รู้ไปที่สถานีอ่ะ ฮะ ไม่นะเนซึโกะ มึงลองมาเป็นโกมาละแบกตั้งยี่สิบหกตอนเนี่ยปวดหลังชีพหายเลย อืม ฮะ บักนะนี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยความขมคอนี้ไม่ใช่กลิ่นตดของคุณเลนโงคุแน่นอน กลิ่นนี้มันกลิ่นของอสูร เออ แล้วทำไมผู้โดยสารคนอื่นถึงหลับกันหมดล่ะ เฮ้ย เออ ใช่แล้วอสูรอยู่บนหัวขบวนรถไฟ เออ เฮ้อ
ให้กูรออยู่ตั้งนานมาจนได้สินะ
นี่แกคือ ไอ้ใคร อ่าอะไรที่ทำให้มึงตกต่ำในขนาดนี้เนี่ย
มึงหยุดพูดเลยนะไอ้พวกแบ่งชนชั้น
ที่ผ่านมาผมถูกกดขี่จากพวกสถุนไฟต่ำที่ยกย่องตัวเองว่าเป็นฮีโร่ย่า
แต่สุดท้ายก็มาฆ่ากูให้ตาย
มึงคงไม่ได้พูดถึงกูใช่ไหมเนี่ยมึงก็ไปเคลียร์กับไอ้อาร์ตสิกูอีกแล้วเหรอ
ใช่มันเป็นความผิดมึง งั้นหรอกเหรอ ถ้างั้นการคุยด้วยสันติคงไม่เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวกูจะเข้าไปตันหน้ามึงเดี๋ยวนี้แหละ
เชี่ย
งั้นมึงก็จงหลับไปซะเฮีย
เฮ้ย ปานวารีกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไล่จุดจบ
ถ้ามึงอยากจบก็เข้ามาเฮ้ย กูเตือนเราไม่ฟัง แย่ หลับได้สักทีนะไอหัวขวด ฮะนี่มันเพลงอะไรกันเนี่ยเออหรือว่า เฮ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมกันไอหมอนี่มันต้องมนตั้งหลายครั้งแล้วแต่มันก็ยังไม่หลับสักที
เชี่ย ถ้าฉันจะให้นายตายอีกสักคลิปคงไม่เป็นไรนะไอ้ไข่ ว่าจนปวดมือเลยเฮียฉากเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ ฮะ
ไอ้โง่ นี่แกคิดว่าจะฆ่าฉันได้เหมือนกับตอนก่อนๆหรือไง <laughs> ฝันไปเหอะด้วยความแค้นที่อยู่ในก้นลึกของแก่นจิตใจทุกวันนี้ก็อยู่ได้ก็เพราะเรื่องของท่านมุซัน
เอ่ออาจารย์วูมี่อะนะ
ชอตโตมาเตะบังอาจมากงั้นเดี๋ยวกูจะเข้าไปตันหน้าผู้โดยสารทั้งหมดเดี๋ยวนี้แหละ
เอ่อสวยแล้วไง ทุกคนตอนนี้คืออสูรมันเจ้าหนุ่มหัวขวด เอ่อครับผม ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือผมไปฆ่าอสูรบนหลังคารถไฟแต่ผมคิดว่ามันตายแล้วแต่ที่ไหนได้มันรวมร่างกับรถไฟขบวนนี้แล้วครับเยี่ยมฉันภูมิใจในตัวนายจริงๆ
จริงเหรอครับ
กูประชด แล้วคุณเรนโงคุจะทำอะไรต่อล่ะครับ
เรื่องจริงงั้นเหรอที่ไอ้ไข่มันเป็นอสูรแล้วก็รวมร่างกับรถไฟขบวนนี้น่ะ
ใช่
เฮ้ <laughs> สงสัยสันติคงไม่ใช่ทางออกของมึงนะไอ้ไข่มึงเสร็จกูละ
ปลานเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงและเส้นขอบฟ้า เฮ้ย หาตำแหน่งคอของอสูรแล้วฆ่ามันทิ้งซะ
อ่าพวกมึงนี่ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็หาเรื่องให้กูตายอีกแล้ว บทมึงสิ้นคิดเลยไงเนี่ยให้กูตายอย่างเดียวเลย ฮะ นั่นไงกูพูดไม่ทันขาดคำ ฉันเจอคออสูรแล้ว จัดการมาเลยโทนี่
เฮ้อ หากเราไม่ฆ่าอสูรตัวนี้ ทุกๆคนก็จะตายกันหมด ฮิโนคามิคางูระ
ฟ้าใสสีคราม เออ ตามระเบียบเลยครับคุณผู้ชม ตายเหมือนเดิม
อ่ะ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว
งั้นเราขอกระเป๋าขนมอันนี้แล้วก็โคมไฟด้วยได้ป่ะ
คิดหนักเรื่อง
กูว่าแล้ว หนังเรื่องอื่นมึงจะเอากูมาเป็นพระเอกแต่มึงเสือกไม่ทำเอากูมาเป็นตัวร้ายแบบดื้อๆตอนขึ้นเลือกบทหนัง มึงบอกว่าบทนี้เท่แล้วก็แข็งแกร่งเป็นอสูรข้างแรมระดับที่หนึ่งแต่กูก็ไม่รู้ว่ากูต้องมาตายในบทนี้ไอ้เวรไอ้หัวขวดเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกโทนี่ บ้านะไม่จริงอสูรตัวนั้นนั่นมัน อาคาสะ <laughs> ฉันขอไม่อ้อมค้อมเลยนะเคียวจูโร่
คือนายสนใจที่จะมาเป็นอสูรไหมล่ะ คือตอนนี้มีโปรโมชั่นมุสตัน of the Year อยู่ เป็นอสูรวันนี้แถมฝึกกระบวนท่าฟรีไม่อั้นอีกสองร้อยปีข้างหน้า นายสนใจไหมล่ะ
นี่มึงขายตรงแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ชีวิตกูไม่มีอะไรดีเลยนอกจากขายของในช่องแล้วก็นั่งดู Netflix ไปวัน
ฉันเข้าใจนายนะอาคาสะ
ๆ ขอบใจเพื่อน
เอ่อมึงงงเหมือนกูใช่ไหมเป็ด
อ่าฮะ
ถ้านายไม่ยอมมาเป็นอสูรฉันก็ต้องขอฆ่านายตรงนี้แล้วกันนะ
เขียวจูโร่
เก็บปากไว้คุยกับขี้เถอะแกนะเฮ้ยปราณเพลิงกระบวนท่าที่สองอาทิตย์สาซอง กฎข้อแรกของพระเอกในโลกอนิเมะ
ซัดก่อนได้เปรียบ <laughs>
ฮะไอ้เจ้านี่มันแข็งแกร่งเหลือเกิน ถึงแม้พุ่งตัวด้วยความเร็วขนาดนั้นแถมมันก็ยังไม่ได้ทันตั้งตัวอีก ความสามารถนี่มัน เสาหลักเพลิงสินะ ขี้ นี่ เออ นี่มึงกะจะให้กูตายเลยหรือไงเคียวจูโร่ แกบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้น หมดแรงแล้วสินะ แต่ดูฉันสิ หายได้ในพริบตา ขี้ฉันยังไม่ยอมแพ้ตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่ก็เพื่อการนี้เพื่อที่จะตัดคอแกให้จงได้ เช็ดเคคำพูดสวยหรูสมกับเป็นเสาหลักเพลิงเรนโกคุเคียวจูโร่ ปราณเพลิงกระบวนท่าที่เก้าไฟชำระ ตายซะเถอะเคียวจูโร่